ทางด้านของคุณพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะคะวันนี้ผู้สื่อข่าวก็ถาม1ประเด็นนะคะแต่ไม่ตอบนะคะในเรื่องของนายทุนอักษรย่อวอแหวนที่มีข่าวว่าเข้าไปแทรกแซงพรรคแต่ยืนยันว่าดำเนินการเด็ดขาดนะคะหากทำพรรคเสียหายและคุณพิธายังบอกว่าเตรียมที่จะลงทัน4สสงูเห่านะคะที่โหวตสวนมติพรรคเนี่ยไม่ขับออกนะคะเพราะกลัวว่าจะไปเตะหมูเข้าปากหมาค่ะ ที่พรรคเพื่อไทยวันนี้นะคะก่อนการประชุมร่วมพรรคฝ่ายค้านนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลก็พูดถึงกรณีที่มีกระแสข่าวนะคะว่ามีนายทุนอักษรย่อวอแหวนเนี่ยเข้ามาแทรกแซงพรรคโดยบอกว่าเบื้องต้นก็มีคณะกรรมการวินัยของพรรคเนี่ยดูอยู่แต่ยังไม่ได้ทำอะไรที่ขัดต่อจริยธรรมพรรคค่ะซึ่งถ้าหากมีการกระทำที่ส่งผลต่อเอกภาพของพรรคหรือทำให้เกิดความเสียหายรวมถึงขัดต่อข้อบังคับเนี่ยตนเองยืนยันค่ะว่าจะไม่เอาไว้แน่นอนนะคะจะจัดการให้เด็ดขาดขณะเดียวกันก็ต้องดูว่าเป็นเพียงเรื่องส่วนตัวหรือไม่ด้วย ส่วนกรณีที่มี4สสของก้าวไกลโหวตสวนมติพรรคเนี่ยคุณพิธาบอกว่าก็รู้สึกผิดหวังแต่ไม่ผิดจากที่คาดไว้โดยหลังจากนี้นะคะหลังปิดสมัยประชุมสภาเนี่ยตนเองเตรียมนำสสลงพื้นที่ของ4สสดังกล่าวด้วยอย่างเช่นที่จังหวัดเชียงรายและจังหวัดชลบุรีค่ะเพื่อไปขอโทษและรับฟังปัญหาเนื่องจากว่ากลุ่มสสดังกล่าวถูกลงโทษห้ามทำกิจกรรมกับพรรคโดยช่วงนี้เนี่ยคงต้องให้สสบัญชีรายชื่อในแต่ละจังหวัดเนี่ยทำงานแทนไปก่อนด้วย ขณะเดียวกันคุณพิธาบอกว่าวันพรุ่งนี้นะคะ 23 กุมภาพันธ์คณะกรรมการวินัยของพรรคจะมีการหารือแนวทางการลงโทษ 4 สสด้วยค่ะยืนยันว่าจะไม่ขับออกจากพรรคนะคะเพราะจะเหมือนเป็นการเตะหมูเข้าปากหมา และส่วนตัวเนี่ยคุณพิธาบอกว่าในฐานะหัวหน้าพรรคก็จะให้ความสำคัญกับคนที่เห็นความสำคัญกับพรรคเท่านั้น นอกจากนี้ในเดือนหน้าพรรคก็เตรียมดำเนินการตามหลักสูตรการเมืองของพรรคเพื่อเตรียมพร้อมคัดคนเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งสสในครั้งต่อไปด้วยค่ะ
อันนี้นี่เป็นเรื่องของรายละเอียด แต่ก็อย่างที่น่าจะเป็นเลขาพูดไปแล้วว่าไม่อยากจะเตะหมูเข้าปากหมา คุณก็รู้อยู่ว่ากฎมันเป็นยังไง ถ้าไล่ออก 30 วันเกิดอะไรขึ้น ถ้าลาออกเกิดอะไรขึ้น แล้วแน่นอนว่าจะใช้แต่ความรู้สึก ซึ่งทุกคนโกรธผมเข้าใจมันเป็นเรื่องของความรู้สึก แต่คนเป็นหัวหน้ามันต้องใช้เหตุและผลใช้สติ ใช้วุฒิภาวะ เรารู้อยู่แล้วว่า มันถูกดีไซน์มายังไง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาวิธีที่จะจัดการกับมัน แล้วก็ไป โฟกัส กับเพื่อนสสที่ยังเหลืออยู่ ไปโฟกัสกับรองหัวหน้าสิริกัญญาที่ยังเหลืออยู่ แล้วก็ไปโฟกัสกับพี่น้องประชาชนที่ไว้วางใจเขาไปโฟกัสกับประชาชนกับ volunteer ที่ช่วยเขาหาเสียงมา ตอนนี้เขาจะโกรธแค่ไหน ผมต้องรู้สึกตรงนั้นแล้วผมจะเอาเวลาของผมเนี่ยไปโฟกัสกับตรงนั้นแล้วก็ก้าวต่อไป